สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็เรียนรู้อยู่ในหน่วยคณิตแสนสนุกค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะเด็กๆได้เรียนรู้การเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบกับคุณครูวิไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูวิพาเปรียบเทียบอะไรคะเด็กๆอ่าขนาดใช่ไหมคะ ขนาด นี่ คุณครูวิพาเปรียบเทียบหมีกับแกะใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะหมีกับแกะเป็นยังไงคะ พี่หมีตัวใหญ่กว่าแกะใช่ไหมคะ แล้วก็แกะเล็กกว่าพี่หมี นะคะอ่าวันนี้คุณครูผึ้งก็จะพาเด็กๆมาเปรียบเทียบเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างจำนวนกับตัวเลขนะคะ การเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบก็จะเปรียบเทียบระหว่างจำนวนสองจำนวนนะคะเด็กๆ โดยเราจะเปรียบเทียบจำนวนมากนะคะ สิ่งของที่มาก แล้วก็น้อย แล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะคะะคุณครูผึ้งมี ตัวอย่างให้เด็กๆดู เช่นครูผึ้งมีนกแก้วหนึ่งตัวนะคะ กับ ลิง หนึ่ง สองมีลิงสองตัวนะคะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกัน การเปรียบเทียบถ้าฝั่งไหนเหลือนะคะ ก็คือฝั่งนั้นมีจำนวนมากกว่านะคะ เด็กๆ ทีนี้เราจะมาจับคู่นะคะะนกแก้วหนึ่งตัวจับคู่กับลิงหนึ่งตัวอ่าฝั่งไหนเหลือคะเด็กๆ ค่ะฝั่งพี่ลิงนะคะ เหลือหนึ่งตัว ฉะนั้นแล้วก็คือ ลิงมากกว่านกแก้ว หรือ นกแก้ว น้อยกว่าลิงนะคะ นกแก้วน้อยกว่าลิง เด็กๆอ่านหนังสือไม่ออกนะคะ เด็กๆยังอ่านหนังสือไม่ออก เด็กๆสังเกตดูนะคะ จะมีนอหนูก็คือนอน้อยนั่นเองอ่านกแก้วน้อยกว่าลิง ค่ะเด็กๆ อันนี้คือการเปรียบเทียบของ นกแก้วกับพี่ลิงไปแล้วนะคะ คุณครูเพิ่งมีอีกค่ะ ผักกาดขาวหนึ่ง ผักกาดขาวสอง ผักกาดขาว สาม นี่มีผักกาดขาวหนึ่งสองสามค่ะเด็กๆอ่า มีผักกาดขาวอยู่สามแล้วก็มีแอปเปิ้ล หนึ่ง แอปเปิ้ลสองค่ะเด็กๆนับแอปเปิ้ลนะคะหนึ่งสอง ค่ะแอปเปิ้ลสองลูกนะคะเด็กๆทีนี้เรานับแล้วเรามาเปรียบเทียบกันดูนะคะว่า ฝั่งไหนจะ มีจำนวนมากและฝั่งไหนจะมีจำนวนน้อยโดยการจับคู่กันนะคะ แอปเปิ้ลหนึ่ง ผักกาดขาวหนึ่ง แอปเปิ้ล สองผักกาดขาวสองอุ๊ย ฝั่งไหนไม่มีคู่คะเด็กๆใช่แล้วล่ะค่ะผักกาดขาวไม่มีคู่แสดงว่าผักกาดขาวทำไมคะ มากกว่าแอปเปิ้ลนะคะ อ่า ไหนคะ เด็กๆพูดพร้อมคุณครูผึ้งค่ะผักกาดขาวมากกว่าแอปเปิ้ลนะคะอ่านี่ค่ะ มากเด็กๆยังอ่านหนังสือไม่ได้นะคะสังเกตดูมอมากนะคะมอม้าคุณครูผึ้งจะวางไว้เด็กๆอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะคะผักกาดขาวมากกว่าแอปเปิ้ลค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะเลขสามนะคะสามมากกว่าสองทีนี้เด็กๆมาดูอีกค่ะคุณครูผึ้งมีอีกนะคะมี องุ่น นะคะองุ่นหนึ่ง องุ่นสอง องุ่นหนึ่งสองนะคะเด็กๆอ่าองุ่นสองพวงนะคะแล้วมี แครอทหนึ่งแครอทสองนะคะแครอทหนึ่งสองอ่านี่นะคะ เด็กๆสังเกตดูค่ะเรามาเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าองุ่นกับแครอทนะคะอันไหนจะมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าเราจะมาจับคู่กันดูนะคะ แครอทหนึ่ง องุ่นหนึ่งค่ะแครอท สอง องุ่นสองอ้าวเด็กๆมีฝั่งไหนเหลือไหมคะแครอทเหลือไหมคะไม่เหลือองุ่นเหลือไหมคะไม่เหลืออุ้ยแสดงว่าทำไมคะ มันเท่ากันนะคุณครูเพิ่งมีอีกคำหนึ่งนะคะอ่านี่ นี่ค่ะ เท่ากันนะคะมีทอทหารนะคะเท่ากันองุ่นสอง แครอทสองนะคะเท่ากันค่ะ องุ่นสองพวงเท่ากับแครอทสองหัวนะคะเด็กๆอันนี้ก็คือการเปรียบเทียบเท่ากันค่ะเด็กๆได้เรียนรู้การเปรียบเทียบไปแล้วนะคะทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมานะคะอยู่ในถุงของเด็กๆค่ะเราเปิดมาหน้านี้เลยนะคะ
ค่ะเด็ก
เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะข้อแรกโจทย์บอกว่าให้ระบายสีภาพจำนวนที่มากกว่า เด็กๆก็สังเกตดูนะคะ มีสับปะรด หนึ่ง สอง นะคะ ฝั่งนี้มีแอปเปิ้ลหนึ่ง สอง สาม ฝั่งไหนที่มีจำนวนมากกว่าคะเด็กๆอ่าใช่แล้วล่ะค่ะแอปเปิ้ลมากกว่าสับปะรดนั่นเอง หรือสับปะรดน้อยกว่าแอปเปิ้ลค่ะ เราก็ระบายสีแอปเปิ้ลเลยนะคะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ วงกลมภาพที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะะเรามาดูมีม้ากี่ตัวคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่มีม้าสี่ตัวนะคะ ฝั่งนี้ค่ะมีเป็ดกี่ตัวคะมีเป็ดหนึ่ง สอง สาม มีเป็ดสามตัว นะคะเด็กๆอ่า ดูจำนวนแล้ว ม้า มากกว่า เป็ดหรือเป็ด น้อยกว่าม้านั่นเองนะคะและโจทย์ก็บอกว่าให้เด็กๆวงกลมภาพที่น้อยกว่าก็คือฝั่งไหนคะลูก เป็ดใช่ไหมคะอ่ะเราก็วงกลมเป็ดเลยนะคะมีค่าน้อยกว่าม้า นะคะลูก
เด็กๆ ได้เรียนรู้การเปรียบเทียบไปแล้วนะคะ วันนี้ได้ทบทวนด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดด้วย อย่าลืมส่งแบบฝึกหัดมาให้คุณครูผึ้งตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย